ไก่น้อยเมื่อกีอ้ในน้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเดินมาดูผู้คนะคอยนะี่มากกนงคอยมากกลงมากลกลงไก่เข้าใจได้ละ้นอยอังเขา,ากะมักบอแมนได้เนาะคนผู้หญิงคืออยู่โอเคบายมาเด้อมาเดินเฟซบุ๊กมาเป็นไกันน้อยมาเลยป็นไกันน้อยเป็นไกันน้อยมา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 ,มา <c oughs> ออเปตดพร้อมจัดปีกมาเลยแล้วกับวิดีโอเต็มมันอยู่ยูท okay. okay. ูบเนาะบางเธอเขาลงอยู่เฟซบุ๊กแต่ว่ามบางอยู่ยูทูบเด้อถ่ายเป็นดา m เมมโมรีเป็นอย่างใบเก็บไว้ตั้งแต่คอยถ่ายตั้งแต่ปีสองพันหกมันยังอยู่คือเก่าเหมือนบ้างตัวเองบางยังนุ่มๆเหมือนเค้นฮอตอยู่บางเธอโอเคเวลาไปเรื่อย หม่คู่ผู้ตายไปกระตายอ้เด็กน้องเห็ดเต็มสะอยู่นี่แหละการถ่ายหูพวกเจ้าเอ้ยบวัว่ายกับบวัวเห็นแหละแต่เพิ่งพอเท่าก็ยังกันนะบาสีสู้คนผู้แข่งเอากันอยู่อารุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆเมื่อนี้น่ะกินปิ้งไก่เนาะอันนี้นปิ้งไก่น้อยอยู่ไมเยมริกาขเาขาเอิญโคเนสเฮ้งเนาะ อยู่บ้านเ่ากับไก่น้อยแล,ล้วไก่ไก่ป้าไก่น้อยแบบซั่นแหละโอ้แซ่บพวกเจ้าเอ้ยพิ้งไส้นินจานินจาแอร์ฟรายนะอันน่ะเต่าเต่าที่ใส่ลมฮ้อนนะแบบทอดแบบผมมีน้ำมันมาสัส่นซะการันตีแซ่บแน่นอนนี่นี่ก้นมันสิก้นไก่เดี๋ยวจะเอาไว้กินได้แน่ โด้อกินเปียร์อะไนเพื่อวกบานซ้นนี่วันนี้ก็พริกน้ำปลาลอันนี้ก็อบเป็ดอ่าม,มากินตำมากินตำกันครับเพื่อนเพื่อนมากินตำกันเออนี่นี่ก็ที่เสร็จ บรเออเ้ยเป็นวัดเนี่ยมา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 กินแล้วมื้อนี้นะโอเคมื้อนี้ก็ตื่นกันมากกินน้ำซาวอั์เนาะแล้วก็กินยงเฮิ่งกันด้ยยาสมุนไพรแผนโบราณบรรเทาอาการปวดเขะว่าแล้วก็กินกาแฟ กาแฟกันยังบ่มือตกแต่ว่าลายได้ล่ะโอเคบันนี้มากินกินไก่นะ้ำมากินอากันมาเปิดกินเป็ดในสกอน์ชนะกินแล้วก็สิพาไปลิ้นมื้อนนี้นะสิพาไปเที่ยวนาไปเบิ้งครีมน้ำบอลสิไปตุกป่า อนณา <c oughs> ป่ากับน้องชายน้องหักเขาขา้าจะเอาให้นะป,ป่าครับีพวกเจ้าบกเคยเห็นเด้ยอยูม่มงลาวอยู่บมงไทยผมมีได้ป่าคราบีนะข้าจานะเอาอาาลงให้เจ้าเบิ่งเนดะ้อนอนณาเข้ามาให้ป้าไว้อยู่ทางสีเมืองแล้วนะบัดมาก,กินเบียร์ลายแล้วลืมเลยโอ้อันตราย มามากินกันอืมอืมไก่ปเนี่ยปีอ mm. ืมซ่บ

มาดามาดามาดามาด้อเกินม yeah. ันเนี่ก็อิ่มละไปบมื้อล้ะมั้งเลยแล้วตอนแรกไปละเข้าในกินแบบกินพออยู่เนาะอยู่พอกินมักตรูมพอดี้สมักตรูมเนาะ กินลายลายก็จะเ้าก <c oughs> ันนะ <c oughs> พวกผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะบอกกินลา,ล,าล,าลายลายแล้วมาขี่ค้านก็จะบอกแม่นคมกินแล้วก็อยากนอนก <c oughs> ินข้าวเหนียวเนีฮัอยากนอน ก oh, cool. cool ินต่อวันนี้กำลังส่งลนเฟซบุ๊กบม่สบายพ่เจ้าเอ้ยใจน้อยนะเอามือแลวพ่เจ้าเอ้ยบพว่ากัน คอาคยมีมู่หลายคะนะบางคนก็จ้าบุกเคยกินใส่มือเพราะว่าอาราเจ้ากระส่ามันมันเปื้อนมันอย่างมันบมแมนเเนาบางคนก็เจ้ากะเจ้ากินกาเจ้าบเลื้งได้เนาะบูว่ากันอืม เปิดบ่านะอะก็เปิดน,นี่ก็มันดีมันดีอืมเมืนเน่อวันก็วันประฮัตแล้วพวกเจ้าเอ้ย <c oughs> วันที่เศร้าเศรนะวันเวลาหมุนไปแบบไวขนาดเลยนะอื มันเนี่กินแต่สัตว์มีปีกมันเนี่บางคนว่าเอามือกินนี่แซ่็ สองคน,ยอ, <c oughs> บบนคอ,อยู่บุคือเมกาบอนเขาอยู่ในเขาเห็นเอามือเขอบบาบพัว่าขี้เดียดบอยมันไปกินแฮมเบอร์เกอร์เนาะกินแฮมเบอร์เกอร์เอาซ้อมบางคน <c oughs> กินพิซซ่าต้องเอามือเกันหมดแล้วฮะเขาจะกินเกลือหน้าไม้แกงเห็ดปวกมันน่าดีเลยนะ Có hệt là là FC cơ cháu cái kép hệt buộc kìa Lại cơ ัอนเสตว,วนี้กเขา้านี่สำหรับคอ่อยเราจะตักหลายน้อยนึง้น้าเขจตักจำเลยนะถ้าหมกตูมมันก็จะเห็ไมอ,อก,ก้ลินลายลายมาได้ยูเย่ยเนี่ยมากขึ้นกันในหนหนังหน,นันงไกล อ้ามือหนึ่งจับมือหนึ่งดึงเอา้าบ่นี่อุย้ยอ่าเป็นวัดไปพร้อมโอ้หัวหน้าบอกเจ้าเอ้ยเห็นบ่นี่ยอุย้ยแซบ่บมือหนึ่งจับมือหนึ่งกินนี่คขำบักง่ายเลยตัวนี้นี่ยเนี่ยขอก็บเอามือเซร็จน,นนี่บ่ให้มันมันปนไหน สบายคนลาวเขาเนะี่ยคนไทยคนลาวเขาเกินนั่นนี่แหละบอกยาเอ้าเป็ดอบบี่ยโอ้อเป็นวัดเลย <c oughs> อา้อาวเพอ่อเพื่อนขอบใจที่มาเบิ่งเดอ้อมื้อนี้นี่กินแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนนอนนึงแล้วก็สิปรปถ่ายมาให้บ่งเอกโอเคอ่าโชคดีสบายดีถือเลขเดอ้อซื้อในเดิ้อเลขเดอ้อซื้อเด้อรางวัลที่หนึ่งคดีบางไทยบางลาวกัถือสามสี่ห้าโต๊ะไปโอเคบ๊ายบาย